สวัสดีครับกูอยู่เกม Roblox แบบ Skibidi Toilet Battle นะครับ ผมท็อปช็อตแห่ง Channel G2G Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดตกิจกรรมคริสต์มาสถ้าเรามีแต้ม 40,000 ขึ้นไป เราจะเปิดได้ของดีไหม เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยนะครับ ก่อนที่จะเปิดให้ดู เดี๋ยวขอไปฟาร์มกิจกรรมก่อนนะครับ ตอนนี้ผมได้ดองแต้มเป็นจำนวน 20,000 นะครับ คราวนี้ผมก็จะเล่นเพิ่มอีกสักประมาณ 21,000 กำลังดีนะครับ แต่ช่วงที่เก็บแต้มที่แบบว่าเก็บถุงเท้าเอาแต้มนะครับ หรือเอาเหรียญนั่นเอง รู้สึกว่าเขาน่าจะปรับลดลงนะครับ เพราะแต่ก่อนเนี่ย เก็บแต้ม 0 ไป 21,000 มันจะได้อยู่นะครับ แต่คราวนี้เมื่อเราเก็บแต้มประมาณ 1 ไม่ใช่ 1 เดียว0 ไปถึงประมาณ 16,000 หรือ 17,000 มันจะเริ่มได้น้อยลงทันทีนะครับ ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับ ถ้าใครเก็บได้แบบผมนะครับ ก็คอมเมนต์บอกหน่อย เมื่อผมเก็บใกล้หมดแล้ว คอยดูนะครับ46 ผมจะหยุดทันทีนะครับเห็นไหมตอนนี้เหรียญก็มีประมาณ 40,000 เหรียญนะครับ แต่มี 40,000 นั่นแหละ มา เดี๋ยวเปิดให้ดูครับว่า rate การได้ของดีนั้น มันจะได้ดีขนาดไหนโอ้โหเห็นเมื่อกี้ไหม ไททันไม่ใช่ไททันครับ ตัวระดับ mythic จิ๊กซอว์หนึ่งอันมาแล้วนะครับ นี่ก็คือ คาเมล่าสไตเดอร์นะครับไม่รู้ชื่อถูกหรือเปล่ามาดูต่อนะครับ เห็นไหมโอ้โห ใช้ได้ครับใช้ได้ อย่างน้อยก็ได้เพชรทีละพัน 3,000ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับนี่เห็นไหมนอกนั้นก็จะเป็นพวกอาวุธนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไดร์เป่าผม มันคือไดโอ้โห โอ้โหเพชร 10,000 ได้มาด้วยนะครับโอ้โหแล้วก็จิ๊กซอว์ไททัน Pencil Woman นะครับก็ได้มาอีกนะครับ แล้วก็นอกนั้นโอ้โห เศษชิ้นส่วนไททันดิวแมนนะครับก็ได้มาอีกด้วยโอ้โหดีเลยครับ ผมจะได้อัปเกรดเป็นระดับ 5 ไม่ใช่ดิ1ดาวแดงสักทีนะครับ น่าจะเหลืออัน 2 อันนะ นอกนั้นก็เป็นเศษระดับ mythic นะครับโอ้โหแจกเยอะอยู่นะนี่ ดังนั้นกิจกรรมนี้เหมาะกับผู้เล่นใหม่อย่างมากนะครับ มาต่อไปเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีผ่าน mission ด่าน 77 ถ้าเราลงคนเดียว คอยดูนะครับ วิธีลงคนเดียวให้ชนะ ผมขอบอกเลยถ้า unit เราไม่ max สุด ยากครับ ยากยังไง Titan Clockman 2.0 ของผม 2 ดาวแดง Titan TV Man ของผม 2 ดาวแดง และเทคนิคของผมคือจะใช้คอปเตอร์ไม้ไผ่นะครับ ไม่ใช่ดิเฮลิคอปเตอร์นะครับ ระดับ 5 ดาวแดงเลเวล 1000 แล้วก็ Cameraman น้อย 8 ตัวเลเวล 1000 ปิดท้ายด้วย นึกก่อนชื่อว่า Speaker Woman 2.0 นะครับ ที่เอา Cameraman น้อยและก็เฮลิคอปเตอร์น้อย 2 unit นี้ มาใช้งานก็เพราะว่า เอามาเป็นตัวล่อ G-Man ครับ G-Man นี่ skill ตาเลเซอร์ของ Homelander and Superman เขาจะยิงตัวที่ damage หนักสุดตัวที่โหดสุดก่อนนะครับ จากนั้นก็จะไล่ตามลำดับไปเรื่อยๆ จนถึงตัวที่ noob สุดนะครับแน่ดังนั้นผมก็เลยสร้างพวก เฮลิคอปเตอร์มา 10 ตัว และก็ Cameraman น้อย 8 ตัวนะครับ เพื่อเอามาเป็นตัวล่อ และก็เนื่องจากว่า 2 unit นี้จะใช้ค่าพลังงานน้อยนะครับ นี่แหละ เพื่อมาเอาเป็นกันชน แต่เมื่อเวลาผ่านไป <laughs> ดู G-Man เด้งเลือดครับ ดังนั้นผมไม่แนะนำ ให้ต่อสู้คนเดียวนะครับ ไม่งั้นมันชนะยาก คราวนี้วิธีผ่านนะครับ ผมก็จะเอา ID ไก่มาช่วยทำ damage นะครับ ก็คือ ID ไก่นั้นอย่างน้อยจะต้องมี unit ประเภทพวกที่แบบว่าใช้ค่าเรียก 1 หน่วย ก็จะมีเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ Cameraman น้อยนะครับ Cameraman น้อยนี่จะสร้างได้แค่ 8 ตัวนะครับ ส่วนเฮลิคอปเตอร์จะสร้างได้ 10 ตัวนะครับ ค่าเรียกใช้เพียงแค่ 1 แต้มหรือพลังงาน 1 เท่านั้นนะครับ นอกนั้นเอาตัวที่โหดที่สุดของ ID ไก่เอามาลงต่อสู้เลย มันก็จะช่วยทำ damage และก็จะเป็นเป้าล่อครับ มาดูกัน ตัวผมนี่จะใช้ Titan Clockman นะครับ Titan TV Man Titan เอ้ยไม่ใช่ครับ ใช้ตัวเลี้ยง2ตัว ตัวน้อยอีก 2 ตัวก็คือเฮลิคอปเตอร์ Cameraman น้อย และก็ปิดท้ายด้วย Camera Woman นะครับ ทั้ง 3 unit นี้เลเวล 1000 นะครับ 5 ดาวแดงตันหมด และก็จะช่วยทำ damage ครับ ส่วน ID ไก่ของผม มันก็จะเป็นเป้าล่อด้วย และก็ช่วยทำ damage ด้วยนะครับ นี่แหละ มาดูกันว่าเป็นยังไง เห็นไหม ดูเลือด G-Man นะครับ ตอนนี้เหลือ 20%แล้ว ส่วน Titan Drillman ของ ID ไก่ผมก็ลงไปเรียบร้อยครับ โอ้โหโดนตาเลเซอร์ นี่แหละช่วงนี้ ตัวพวก unit ระดับสีรุ้งมันจะอยู่ไม่นานนะ เพราะว่าสักหน่อย G-Man จะใช้ skill ตาเลเซอร์ยิงใส่นะครับ โดยที่มันจะยิงใส่ตัวที่โหดที่สุดก่อน เรียงลำดับเลยครับตัวไหนอยู่หน้าสุดมันอัดก่อนครับนี่จากนั้นคอยดูไททันคอกแมนผมนะครับเดี๋ยวก็ตายตามไททันทีวีไปนะเพราะว่า G-Man อีกสักพักนะครับเขาจะใช้ skill ตาเลเซอร์ยิงนะครับไม่ใช่ยิงธรรมดาแล้วปล่อยนะ พี่แกเล่นยิงจนตายครับดังนั้นใครที่จะผ่าน mission 77 อย่างน้อยต้อง up level ให้แก๊งตัวเล็กตัวน้อยแก๊งนี้นะครับก็จะมีเฮลิคอปเตอร์หรือ Cameraman น้อยก็ได้นะครับจากนั้นก็นัดคนโหดหรือขอความช่วยเหลือคนที่โหดหรือเพื่อนก็ได้ครับถ้าเพื่อนมี unit แบบนี้ก็เน้นสร้างตัวแก๊งตัวน้อยพวกนี้แหละครับจากนั้น เราก็ใช้ตัวสีลุงในระดับ unit ที่โหดที่สุดเอามาใส่มันเลยนะครับแค่นี้ก็ผ่านแล้วนะครับเห็นเลือด G-Man ไหมนี่แหละเรียบร้อยครับง่ายไหมด่าน77นี่แหละครับคือสรุปวิธีที่เรามีโอกาสผ่านด่าน77อย่างคร่าวๆนะครับแล้วต่อไปเดี๋ยวผมจะพามาเติมโค้ดนะครับโค้ดนี้ก็ได้ปลดล็อกแล้วนะครับเป็นโค้ดที่ได้ 3,000 เพชรนะครับโค้ดก็มีอยู่ว่า O A โอไม่ใช่ O H I B H F T และก็กด Enter นะครับจะได้ 3,000 เพชรโค้ดนี้นะครับจะหมดเวลาในวันที่ 29 นะครับใครที่ยังไม่เติมรีบเติมนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำฮีโร่ไม่ใช่ฮีโร่สิ unit ที่จะใช้ผ่านด่าน 77 นะครับ Titan TV Man Titan Clockman เฮลิคอปเตอร์น้อยและก็เม็ดก็ได้ถ้า เรา up level เยอะนะครับหรือ Camerawoman ก็ได้ Camerawoman ผมไม่แนะนำนะครับเพราะระยะการยิงมันใกล้เกินนะครับผมแนะนำเม็ดดีกว่าและสุดท้ายนี่เลยครับ Normal Camera Man ตัวนี้นะครับเป็นเป้าล่อของ skill G-Man 2.0 นะครับนอกนั้นก็ตัวทำ damage ตัวหนึ่งควรเป็นเฮลิคอปเตอร์ครับตัวเฮลิคอปเตอร์จะใช้ ในช่วงท้ายนะครับสำคัญเลยแล้วที่สำคัญ เราจะต้องมีเพื่อนช่วยทำ damage ด้วยนะครับใช้ฮีโร่หรือ unit คล้ายกันมันก็ผ่านแล้วนะครับนี่แหละครับคือสรุปวิธีผ่านด่าน mission 77 ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับผม